เอาพ่อผู้ใหญ่ไปใส่มาคือหอบยามาหลายถุงแท้ ไปหาหมอมา หมอว่าเป็นตั้งหลายโรค นี่สิกินยาแทนเขาอยู่แล้วนี่ เอาคือบ่กินนี้พระยาทอง เขาว่ากินกันแล้วนี่หายกันทั่วบ้านทั่วเมือง แม่นยังก็พระเหลี่ยมทองบ่ บ่แมนพระยาทอง พระยาทอง พระยาทองเขาเฮ็ดมาจากสมุนไพรทั้งไทยทั้งจีนหายากกว่าที่ปู่ย่าตายายเฮาเคยรักษาโตมากว่าหนึ่งร้อยสี่ชนิด พระยาทองเขาจัดการได้เบิดทั้งโรคเบาหวานความดันหัวใจ นอนเวลาปวดเมื่อยไขมัน และก็บำรุงเลือด เอ้าแล้วสิไปหาซื้อได้อยู่ไสล่ะ ก็ตามร้านขายยาสั้นน้ำและก็วิทยุที่พอได้ยินอยู่เด้ กินไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเตะปีบได้อีกหลายใบบุญตัว โอ้ยกระสันพาไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยปึงปังบึงบังนี่มักอีหลีต้องให้ไว
กรณีที่เบาหวานขึ้นตาค่ะ
ครับจริงๆแล้วนะครับโดยน้ำตาลมันเข้าไปในเลือดใช่ไหมครับมันก็ไปหมดนะครับ
ค่ะ
ที่ที่ดวงตาเราก็จะมีเส้นเลือด
เส้นเลือดอ่าใช่ครับ
เส้นเลือดเล็กๆเห็นไหมครับมันเล็กมาก
อืม
ค่ะ
เล็กขนาดที่เราขยี้ตานี่มันแตกอะ
ค่ะ
แตกจนตาแดงไงฮะ
หรือ
คืออ่า
หรือหรือเราเคยเห็นคนคลอดลูกเนาะเออนะครับเขาเบ่งเบ่งเลยใช้แรงเยอะๆตาแดงอ่านะครับเหมือนเออเส้นเลือดแตก
อืม ครับ ตาแดง นั่นเส้นเลือดแตกนะครับ อ่า
เออ
ฉะนั้นเมื่อมันเล็กมากเนี่ยเลือดน้ำตาลมันเข้าไปครับน้ำตาลไปทีนี้ไอเรตินาหรือไอตัวสะท้อนแสงที่จะให้
อ่าแสดงว่าบอก
ประสาทที่รับรู้อะ
อ่าครับครับ
ค่ะ
มันพร่ามัวมองไม่เห็น
ค่ะ
ฉะนั้น พอน้ำตาลมันลดระดับมามันก็กลับมาเห็นอันเก่า
อื
อ๋อค่ะ
มนะครับเบาหวานขึ้นตานะครับแล้วก็สาเหตุ
ครับ ทีนี้
ตัวนี้เอง
ทีนี้ถ้าเกิดเราปล่อยไปใช่ไหมครับปล่อยไปปล่อยไปเราคิดว่ามันป่วยเราไม่รักษาเราคิดว่าปล่อยไปมันเป็นโรครักษายากรักษาไม่หายเราไปเข้าใจแบบนั้น
ครับ อืมนะครับ หมายถึงว่าไม่มีโอกาสที่จะหายโรคเบาหวานนะครับ
ครับ นั่นนั่นคือเราปล่อยไปแล้วก็ตาบอดนะครับ
ตามความคิดเรา
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมจริงๆแล้วผมผมพูดหลายครั้งบนหลายเวทีว่าผมไม่เรียกว่าโรค
อืมนะครับ ครับ อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ตับทำงานผิดปกติแค่คุณกลับให้ตับไปทำงานตามปกติ
แก้ไขให้ถูกจุดว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
ทุกอย่างก็จบไงทุกวันนี้เราไปยอมรับว่าเบาหวานเป็นโรคที่แก้ไม่ได้ไงครับเพราะเราไปเรียกมันว่าโรคเบาหวานเนี่ย
อ่าครับ เปอร์เซ็นต์ที่คนเป็นทุกวันนี้อาจารย์พอจะทราบหรือเปล่าเบาหวานนี่โรคฮิต
ครับ โอ้โหเมืองไทย <laughs> คือถ้าสมัยก่อนพี่เคยได้ยินทางภาคเหนือเขาบอกว่าคนไหนเป็นโรคเอดส์เอาก้อนหินเฟี้ยงไปในงานวัด
ครับ
โดนทุกคนเนี่ยผมว่าเมืองไทยตอนนี้เบาหวานนะ
โดน เบาหวานนะครับผมแค่
<laughs> ในต่างจังหวัดพฤติกรรมการบริโภคครับพี่น้อย
<laughs> ครับ
นี่นี่เฉพาะการการดูแลรักษาแค่โรคเบาหวานเท่านั้นของพญาทองนะคะ
แค่โรคเบาหวานนะนะครับ
ครับ
ยังมีอีกตั้งหลายโรคนี่คะอาจารย์
ท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับได้ยินได้ฟังเนาะหนึ่งโรคนะครับที่ท่านมีปัญหาว่าชาตินี้จะหายหรือเปล่าจากเบาหวานนะครับอันนี้ก็ได้ยินได้ฟังนะครับจากสูตรพญาทองพักฟังเพลงสักหน่อยเนาะนะครับแล้วกลับมาคุยต่อว่ามีโรคร้ายอะไรที่พอที่จะมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์บ้างนะครับ
เก็บคำว่าคิดฮอดหยอดกระปุกหัวใจสะสมไว้ ในยามสองใจต้องห่าง น้องคอยอยู่บ้านเฮาหากเหงาหรือคิดถึงจัง เบิ่งดอกจานข้างทางแทนอ้ายพลางพลางก่อนเดิน อ้ายมาเมืองฟ้ามน สู้เพื่อคนอยู่หลัง สร้างความหวัง ด้วยแรงใจที่ล้นเอ่อรูปน้องในกระเป๋า ยามเหงาช่วยได้เสมอ ไม่นานเราคงได้เจอสบตาพรอดพรำคำหวาน คิดทอดกันวันละน้อยถ้าย้อยหักกันให้นานห่างหลายกิโลฟันสัญญาอย่าให้เลือนหายคิดทอดกันวันละน้อยถ้าย้อยโทรเติมแรงใจ ให้อายยังคงยิ้มได้ยามเหนื่อยล้าใจ ทุกคราว เก็บใจที่หักมัน เฝ้าคอยวันที่หวัง ยามอ้างว้างนั่งคิดถึงวันคืนเก่าท้องทุ่งนาสีทองเคยมีอ้ายน้องยอกเยา สักวันหนึ่งสองเฮาคงได้ทบทวนความหลัง คิดฮอดกันวันละน้อยถ้าย้อยหักกันให้นานห่างหลายกิโลฟันสัญญาอย่าให้เลือนหายคิดฮอดกันวันละน้อยถ้าย้อยโทรเติมแรงใจ ให้อายยังคงยิ้มได้ยามเหนื่อยล้าใจ ทุกคราว เก็บใจที่หักมัน เฝ้าคอยวันที่หวัง ยามอ้างว้างนั่งคิดถึงวันคืนเก่าท้องทุ่งนาสีทองเคยมีอ้ายน้องยอกเยา สักวันหนึ่งสองเฮาคงได้ทบทวนความหลัง
เอาพอผู้ใหญ่ไปใส่มาคือหอบยามาหลายถุงแท้ ไปหาหมอมาหมอว่าเป็นตั้งหลายโรคนี่สิกินยาแทนเขาอยู่แล้วนี่ เอาคือบ่กินนี้พระยาทองเขาว่ากินกันแล้วนี่หายกันทั่วบ้านทั่วเมือง แม่นยังก็พระเหลี่ยมทองบ่บ่แมนพระยาทองพระยาทองพระยาทองเขาเฮ็ดมาจากสมุนไพรทั้งไทยทั้งจีนหายากกว่าที่ปู่ย่าตายายเฮาเคยรักษาโตมากว่าหนึ่งร้อยสี่ชนิดพระยาทองเขาจัดการได้เบิดทั้งโรคเบาหวานความดันหัวใจนอนบ่หลับปวดเมื่อยไขมันและก็บำรุงเลือด เอาแล้วสิไปหาซื้อได้อยู่ไสล่ะก็ตามร้านขายยาสั้นน้ำและก็วิทยุที่พอได้ยินอยู่เด้กินไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเตะปีบได้อีกหลายใบพุ่นตัว โอ้ยกระสันพาไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยปึงปังบึงปังนี่มักอีหลีต้องให้ไว
หากท่านผู้ฟังสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะโทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า เก้า แปด หก ห้า ศูนย์ หรือสถานีที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ณตอนนี้นะคะ อาจจะสนใจในตัว Product ผลิตภัณฑ์ ยาพระยาทอง แล้วก็สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโรคที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะ ว่าสามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้หรือไม่ แล้วก็ทานอย่างไรนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นประจำนะคะ เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาสำหรับทุกท่านที่กำลังรับฟังรายการอยู่ตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ